สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ BB เที่ยวทั่วไทยใน YouTube นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปกางเต็นท์ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ไฮเฮานะครับซึ่งอยู่ในทุ่งกังหันลม จุดกางเต็นท์นี้เนี่ยบรรยากาศดีครับเราจะเห็นทิวทัศน์ทุ่งกังหันลมสวยมากเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศที่นู่นเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวพาไปกางเต็นท์1คืนครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึง จุดกางเต็นท์ทุ่งกังหันลมไฮเฮานะครับที่เขาค้อนะครับผมก็ เดินทางมากางเต็นท์ที่นี่1คืนนะครับบรรยากาศที่นี่บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นนะครับเย็นตลอดทั้งวัน ก็ค่ากางเต็นท์ที่นี่นะครับ150 บาทต่อ1คนนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูรีวิวด้านในกัน ว่าบรรยากาศที่นี่จะสวยขนาดไหน นะครับ ไปครับ นี่นะครับเราก็เดินทางเข้ามา จากหน้าประตูนะครับ แล้วก็ขับรถจากด้านหน้ามาประมาณ100 เมตรนะฮะเข้ามากังหันลมถึงแล้ว นู่นครับด้านหลังก็เป็นวิวกังหันลมนะฮะ ดูครับวิวกังหันลม ใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดกางเต็นท์กันข้างใน นี่นะครับเข้ามาด้านในนี้ก็เป็น จุดกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์ที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆขั้นบันได เป็นคล้ายๆขั้นบันไดนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมากางเต็นท์กันได้ นี่ก็เป็นทางตรงลงไปนะครับแล้วก็จะมีแยกซ้าย อันนี้ก็เป็นลานบนสุด ของจุดกางเต็นท์ที่นี่นะครับ นี่เลย ลานบนสุดนะครับนี่เป็นลานด้านบน บรรยากาศสุดยอดครับ นี่เป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็จะเป็นขั้นบันไดนะครับสวย บรรยากาศเราก็จะมองเห็น ทุ่งกังหันลมไกลๆเลย นี่ครับ ด้านซ้ายนี่ก็เป็น ทุ่งกังหันลมทั้งหมดเลย นี่ผมว่ากางเต็นท์ละ เรา ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับก็สามารถเอารถยนต์เข้ามาจอดได้ นี่ครับเป็นขั้นบันไดลงมา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชั้น นี่ รถเข้ามาจอดแล้วกางเต็นท์กันได้ครับ ชมบรรยากาศทุ่งกังหันลม ค่ากางเต็นท์ที่นี่ไม่แพงนะครับ150 บาท ต่อหนึ่งคนนะครับแต่ว่าถ้ามาที่นี่แนะนำครับเราต้องจองก่อน พอจองปุ๊บโอนเงินปุ๊บแล้วก็ ทางรีสอร์ทก็จะไปรับเรานะครับเพราะว่าพื้นที่ข้างในนี้ก็จะเป็น เขตของโรงไฟฟ้านะครับ นี่ลานนี้กว้างเลยครับเพื่อน นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ อีกหนึ่งลานนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปดูกันต่อข้างล่าง ที่นี่ลานกางเต็นท์ก็จะมีไฟฟ้าให้ใช้ นะครับ ก็มีไฟฟ้า แล้วก็สามารถ แคมปิ้งกันได้ มีไฟแสงสว่างมีไฟฟ้า นี่ครับ นี่พี่ๆเพื่อนๆก็มากัน ตอนนี้ก็3เต็นท์4เต็นท์นะฮะอากาศด้านบนนะครับด้านบนก็เป็นพื้นที่กางเต็นท์ ก็สามารถจอดรถกางเต็นท์ได้ที่นี่ก็จะมี บ้านพักที่เป็นเต็นท์เหมือนกัน แต่ว่าเต็นท์เนี่ยก็จะอยู่ในคล้ายๆ เหมือน เป็น กระท่อมนะครับแล้วก็มีเต็นท์อยู่ด้านใน นี่ครับเป็นกระท่อมแล้วก็มีเต็นท์ด้านใน ไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตรงนู้นกันต่อ นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับแล้วก็ เป็นทุ่งไร่สตรอเบอรี่ โอ้โห มีดอกไม้ด้วย ที่นี่ครับก็มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับช่วงหัวค่ำนะครับก็ทาง ที่พักไฮเฮานะฮะก็จะ มีคูโบต้าเป็นเครื่องยนต์ติดแล้วก็ปั่นกระแสไฟฟ้านะครับ ให้เราได้ใช้กันก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่อะไรได้เต็มที่ฮะอันนี้ก็เป็นด้านใน ผมเดินมาด้านใน โอ้โห สวยครับสวย ด้านนี้ก็กางเต็นท์ได้ นะครับด้านนี้กางเต็นท์ได้นี่เป็นลานกางเต็นท์เลย แล้วก็ด้านบนเป็นห้องน้ำ ด้านบนเป็นลานห้องน้ำมาจากด้านโน้นเห็นไหมฮะเพื่อนๆนี่ สวยครับบรรยากาศที่นี่ คุ้มค่ากับการมากางเต็นท์จริงๆครับ ที่นี่ก็จะแบ่งห้องน้ำเป็น2โซนนะครับก็จะมีผู้หญิงกับผู้ชาย ด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือเนี้ย จะเป็น ผู้ชาย แล้วก็5ห้องฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นของผู้หญิง เดี๋ยวผมพาไปดูห้องอาบน้ำกับห้องสุขากัน นี่ครับด้านในก็เป็น แบบนั่งยองนะครับ นั่งยองแล้วก็มีถังน้ำ นี่ฮะ โหดูคลาสสิกครับคลาสสิกมากอ๋ออันนี้เป็น มีชักโครกครับ นี่เป็นชักโครก ห้องน้ำชายอยู่ฝั่งนู้นคล้ายๆกันนะครับ โอเค ห้องน้ำก็ถือว่า เรียบง่ายครับ ถือว่าเรียบง่ายเลยล่ะ สามารถมากางเต็นท์พักผ่อนได้นะครับแต่ว่าแนะนำนิดนึงเราต้องจอง ล่วงหน้าก่อนจะเข้ามา นี่นะครับก็มีพี่ๆเข้ามากางเต็นท์กันอยู่ลานด้านบน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลาน ลานที่นี่เป็นขั้นบันไดครับสวย นี่ก็มีครับพี่ๆมากางเต็นท์กันนะครับ มาเป็นหมู่คณะ มากางเต็นท์ได้ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศทางลงมาตอนแรกนะครับถ้าเราตรงมาเราก็จะลงมาเส้นนี้ โอ้โหวิวบรรยากาศสุดยอดครับเพื่อนดู ไปดูฝั่งนู้นกันต่อ นี่ครับสามารถเตรียมมาแคมปิ้งกันได้ เดี๋ยวเรา เดินดูบรรยากาศกัน อันนี้นะครับก็เป็น จุดกางเต็นท์เป็นลานด้านบน วันนี้ผมก็กาง เคชัวบนลานยอดเลย ลานด้านบนก็จะกว้างนะครับกว้างกว่าลานด้านล่าง นี่ครับวิวบรรยากาศ ยอดครับสุดยอด นี่ประมาณ3 โมงเช้านะครับก็ยังอากาศ เหมือนกับตอนเช้าเลยฮะ6 โมงยังมีหมอกอยู่นะครับ โอเค นี่ก็เป็นจุด กางเต็นท์ มาดู กังหันข้างบน โน่นใหญ่มากเลย เราเห็นชัดเจนมากครับเพราะว่าเรา เหมือนกับเราอยู่ใต้กังหันเลยครับเพื่อนๆบรรยากาศที่นี่เหมาะมากครับกับการมากางเต็นท์แคมปิ้ง อากาศเย็นนะครับช่วงนี้เป็น ปลายฝนต้นหนาวครับจะเริ่มหนาวแล้วแต่อากาศเมื่อคืนเย็นสบายครับหนาวเย็นนอนหลับสบายเลย
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go.
โอเคครับเพื่อนๆผมได้รีวิวบรรยากาศจุดกางเต็นท์ไฮเฮาที่เขาค้อให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับบรรยากาศที่นี่ อากาศเย็นสบายครับหนาวมากเลยค่าที่พักที่นี่นะครับก็คนละ150 บาท แต่แนะนำนิดนึงครับเพื่อนๆที่จะเข้ามาก็ต้องโทรติดต่อทางที่พักที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่า ในเขตพื้นที่ทุ่งกังหันเนี่ยเป็นเขตผลิตกระแสไฟฟ้าของซึ่งเขาไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า ต้อง ถ้าเราจะเข้ามาเราต้องจองก่อนโอนเงินปุ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วเวลาเรามาถึงป้อมยามด้านหน้าเนี่ย เราก็โทรหา เจ้าของรีสอร์ทนะครับเขาก็จะไปรับเราด้านหน้า เพื่อเข้ามาที่นี่นะครับ ต้องติดต่อเขาก่อนนะครับถ้าเรามาเลยแล้วเราจะเข้ามา เข้าไม่ได้ก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับสำหรับ วันนี้ BB เที่ยวทั่วไทยก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามในช่องด้วยนะครับถ้าโอกาสหน้าที่ไหนมีจุดกางเต็นท์ใหม่ๆผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูจุดกางเต็นท์ใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Are we now? If we never tried, what are we now? I'll never.